สวัสดีครับน้องๆและผู้ที่สนใจ Photoshop KAKA Primary Station นะครับชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาอยู่กันที่เครื่องมือ ในหมวดที่ 12 ลำดับที่ 2 นะครับ นั่นก็คือ Paint Bucket Tool นะครับ ให้เปิดไฟล์ภาพที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการ ใช้ Bucket Tool นะครับในการ ตกแต่งนะครับ ตกแต่งสีนะครับ คือเทสีลงไปนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้งานง่ายนะครับ เดี๋ยวเรา New Layer ขึ้นมานะครับ ตรง All Layer นะครับ ติ๊กไว้นะครับ เพื่อให้เราสามารถทำการ ใดๆกับ Layer นี้ได้นะครับ แล้วก็คลิกตรง Continue นะครับ ก็จะมีผล ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยว ทดสอบให้ดูก่อนนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ คือเครื่อง ตัวคำสั่งนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวที่เราได้เรียนไปนะครับ ตรงนี้นะครับ continuous กับ discontinuous นะครับ ก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นะครับ เราติ๊กก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่า มันจะ ครอบคลุมพื้นที่ ในตัว พิกเซลที่ ใกล้เคียงกันนะครับ จะไม่ข้ามไปข้างบนนะครับ แต่ถ้าเราลองติ๊ก ออกเนี่ยครับมันจะพยายามข้ามนะครับ ขึ้นไปด้านบนครับ นี่ก็ให้ทำความเข้าใจตรงนี้กันนิดนึงนะครับ นี้เราติ๊กไว้กันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ เอาสี เบาๆก่อน ให้ใกล้เคียงกับ ตัว ต้นฉบับนะครับ ตอนนี้เราจะเพิ่มนะครับ เพื่อการครอบคลุมที่มากขึ้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ เป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเพิ่ม ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำการ selection นะครับ เพื่อให้มัน ถูกจำกัดในวงตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปนะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการปรับแต่ง ตัว layer ของเรานะครับ นี่ ด้วย Blend Mode นะครับ อันนี้ ไปที่ไหนดีครับนี่โอเค ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรา จะทำการเพิ่มนะครับเพิ่ม เดี๋ยวเรา ลองมาดู ตัวนี้ก่อนนะครับ เพิ่มน้ำหนักนะครับจะได้เห็นภาพ ในการทำงานที่ชัดเจนขึ้นนะครับ อันนี้ให้เราทำการรวม layer นะครับ เปิดสักก่อน Merge Layer นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดเป็นนะครับ Overlay ครับเดี๋ยว เราทำการ นี่นะครับ ให้เกิดเรื่องราวมากขึ้น ลองฟลิปดูก่อนนะครับ ตรงนี้มันจะได้มี ตัว texture มาช่วยนะครับ น้องผู้หญิง ที่เคย เล่นนะครับเล่นอยู่ ในไฟล์งานที่แล้วนะครับคนเดียวกันนะครับ เราจะใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ Quick Selection นี่อันนี้เราไม่ซีเรียสนะครับก็ ขัดนิดขัดหน่อยเกินมาหน่อยไม่เป็นไรนะครับ นี่เราถือว่า เป็นงานที่ ไม่ต้องการความเนียบมากนะครับ ดูจากสไตล์ก็จะพอเข้าใจนะครับ ตอนนี้ก็ ปรับไปนี่ครับ เพิ่มผมหน่อย ครับ ก็คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวตรง โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับก็ edit copy มานะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ flip สักหน่อย flip สักนิดนึง flip horizontal นะครับปรับโหมดเป็น darken นะครับ ตัวนี้นะครับ ลองส่งขึ้นไปข้างบน ไว้ข้างล่างดีแล้ว ให้มันมีความ กลมกลืนกันนะครับ ระดับสีนะครับ น้องๆจะสังเกตว่า layer นี้จะมีตัวขอบนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลบนะครับ add นะครับ add layer mask แล้วก็ ลบไปนะครับ เอาพอประมาณนะครับ โอเค ลองตรงนี้ดู ได้นะครับ เดี๋ยวเราทำการเพิ่มน้ำหนักกันสักนิดนะครับ สังเกตว่าตรงนี้จะเข้มเกินไปแล้วก็ ทำการลบออกนะครับ นี่ครับ ไหนเข้มไปลบออกนะครับ จะได้ดู ไม่แรงเกินไปนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยหน่อยได้นะครับ นี่ก็ เดี๋ยวลองดูภาพรวมดูนะครับ นี่ เป็นไงบ้างครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกสไตล์หนึ่ง ซึ่ง เราก็ ยังใช้ตัว blending นะครับ blending mode มา ช่วยให้เกิดสีสันอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับ ขอบคุณน้องๆที่ติดตามถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ ส่วนวิดีโอหน้าจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรนั้นก็ให้น้องๆติดตามกันได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ